สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนหมูจะมารวม 14 ผลงานของไป๋ลู่ นางเอกสาวสวยได้ทุกลุคจอมมารชุดแดงผู้ทรงพลัง มีเรื่องไหนกันบ้าง ตามมาดูกันเลยจ้า เรื่องที่ 1 เรื่องรักแท้มันไม่ง่าย ปี 2017 นะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้อิงประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นบทบาทนักแสดงนำเรื่องแรกของไป๋ลู่ โดยเรื่องนี้ไป๋ลู่รับบทเป็นต้าซีนะคะ แม่ครัวหัวดื้อหน้าสวย ผู้เข้าวังมาเพื่อจีบทหารองครักษ์แต่ดันมาสลับร่างกับต้าอ่องพระเอกของเรานะคะ เรื่องนี้เน้นฮาไม่เน้นเครียด เอาเป็นว่าดูเพลินๆคลายเครียดได้ดีมากค่ะ เรื่องที่ 2 นะคะ เรื่ององค์หญิงสวมรอยปี 2018 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีเทพเซียน ซีรีส์ระดับหมื่นล้านวิวของปี 2018 ที่ครองเรตติ้งอันดับหนึ่งตลอดการออกอากาศ โดยเรื่องนี้ไป๋ลู่รับบทเป็น 2 ตัวละคร ทั้งบทแม่ทัพหญิงฮั่วเสวียน และบทเล่อวินอนุภรรยา ในราชวงศ์ผู้โหดเหี้ยมอำมหิตเจ้าเล่ห์เพทุบาย เรื่องนี้ส่งให้ไป๋ลู่ได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องที่ 3 เรื่องเจาเหยาลิขิตรักนางพญามารปี 2019 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีเทพเซียน ไป๋ลู่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจากซีรีส์เรื่องนี้ โดยรับบทเป็นลู่เจาเหยา จอมมารแห่งสำนักว่านลู่ ผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นมารผู้โฉดชั่ว และเป็นที่เกรงกลัวไปทั่วยุทธภพคู่กับพระเอกจีนคู่จิ้นร่วมสังกัดสุยข่ายรับบทเป็นบุตรจอมมารม่อชิงนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของม่อชิง บุตรชายแห่งจอมมารที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากจอมมารเจาเหยาทำให้ม่อชิงทั้งรักและภักดีต่อนางเอกมาก แต่เจาเหยากลับไม่รู้ถึงรักแท้ และยังเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกต้องการแย่งชิงตำแหน่งเจ้าสำนักไป เรื่องนี้ไป๋ลู่สวยมากๆสนุกสุดๆเลยแนะนำเลยนะคะ ยิ่งสวมชุดสีแดงเข้าไปแล้ว ยิ่งทำให้จอมมารสาวคนนี้สวยทรงพลังขึ้นไปอีกนะคะ เรื่องที่ 4 เรื่องวุ่นรักนักเรียนเตรียมทหารในปี 2019 เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นโรแมนติกประวัติศาสตร์ เรื่องนี้ไป๋ลู่รับบทเป็นเซี่ยเซียง นางเอกตัดผมสั้นแล้วเท่มากๆเลยเรื่องนี้ได้ทุกลุคจริงๆนะคะ ประกบคู่กับสุยข่ายรับบทกู้เยี่ยนเจิน บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกเซี่ยเซียง ที่ปลอมตัวเป็นผู้ชาย เข้าไปในกองทัพแทนที่พี่ชายที่เสียไป จนได้พบกับพระเอกและพระรอง ทั้ง3คนผ่านเรื่องราว ทั้งดีและร้ายจนกลายเป็นเพื่อนรักกันนะคะ ร่วมเป็นร่วมตายกันในที่สุด และพบกับ skill การเตาะการจีบนางเอกของพระเอกผู้ไม่สนโลก บอกเลยเรื่องนี้สนุกมากๆ พระรองก็มาดเนียบนิ่ง เท่หล่อได้อีกฟินสุดๆนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปรับชมกันได้ในเรื่องเลยจ้า เรื่องที่ 5 เรื่องวุ่นชะมัดกว่าจะมีรักครั้งแรกนะคะ ในปี 2019 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ไป๋ลู่รับบทเป็นฉิงวินผู้หญิงบ้างานที่สดใสและฉลาดหลักแหลมประกบคู่กับสิงเจาหลินรับบทเป็นเซี่ยเคอร์ CEO บริษัทเกมมิ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักหวานๆของสาวน้อยพนักงานสาวฉิงวินผู้ไม่เคยมีรักกับบอสหนุ่มปากร้ายเซี่ยเคอร์ในออฟฟิศบริษัทเกมมิ่งแห่งหนึ่งความรักวุ่นๆของทั้งคู่จะจบลงเช่นไรต้องไปติดตามกันได้เลยนะคะเรื่องที่ 6 เรื่องครึ่งทางรักนะคะในปี 2020 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้วงการการเงินไป๋ลู่รับบทเจียงจินแสดงคู่กับหลัวหวินซีนะคะรับบทเป็นหยวนช่วยบอกเล่าเรื่องราวความรักของเจียงจินนะคะสาวที่มีโรคแพ้น้ำตาตัวเองเข้ามาสมัครงานที่บริษัทแห่งหนึ่งซึ่งทำให้ได้พบกับพระเอกก็คือหยวนช่วยเพื่อนสนิทเมื่อครั้งยังเป็นเด็กนะคะชายหนุ่มที่พ่อนางเอกเคยจ้างมาดูแลนางเอกตอนเด็กแต่กลับแกล้งนางเอกสารพัดนางเอกจดจำวีรกรรมสุดแสบของพระเอกได้ไม่ลืมแต่นางเอกไม่รู้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเบื้องหลังความแสบและร้ายกาจของพระเอกนั้นกลับมีความรักและหวังดีที่ต้องการปกป้องนางเอกอยู่พล็อตเรื่องการแข่งขันในธุรกิจมีฉากฮาๆฟินๆมาให้กระชุ่มกระชวยทุกตอนเคมีพระนางดีมากฝีมือการแสดงยอดเยี่ยมเล่นเป็นธรรมชาติห้ามพลาดอีกเรื่องเลยนะคะเรื่องที่ 7 เรื่องจอมคนเหนือชนชั้นในปี 2020 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้ไป๋ลู่รับบทหลงอ้าวอีนะคะประกบคู่กับพระเอกสุดหล่อไล่อี้รับบทหลี่ชิงหลิวบอกเล่าเรื่องราวของคนต่างชนชั้นตามชื่อเรื่องเลยนะคะพระเอกมีฐานะชนชั้นสูงนางเอกเป็นคนจนดำเนินเรื่องไม่เร็วไม่ช้าชวนให้น่าติดตามมีความสืบสวนแฝงความตลกขบขันของตัวละครพระนาง character ดูกินกันไม่ลงแสบทั้งคู่เกิดมาคู่กันมากห้ามพลาดเรื่องนี้เลยค่ะรับรองว่าสนุกครบรสเรื่องที่ 8 เรื่องเพลงรักวสันต์หยกปี 2021 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้อิงประวัติศาสตร์ไป๋ลู่รับบทหลินเฉาชุนประกบคู่กับหวังอี้เจ๋อรับบทซุนวี่โหลบอกเล่าเรื่องราวของหลินเฉาชุนนางเอกลูกสาวตระกูลขุนนางที่กำพร้าตั้งแต่เด็กเพราะว่าบิดาเนี่ยถูกใส่ร้ายนางเอกเพื่อค้นหาความจริงเธอจึงเข้าเรียนศิลปะการแสดงทุกแขนงจนเชี่ยวชาญและได้พบกับซุนวี่โหลพระเอกคุณชายคนเล็กของมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองทั้งคู่ตกหลุมรักและได้แต่งงานกันเรื่องราวความรักของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อแล้วนางเอกจะค้นหาความจริงเรื่องพ่อได้หรือไม่ต้องไปติดตามกันนะคะเรื่องนี้ถ่ายทอดศิลปะดนตรีและการแสดงได้งดงามมีการดำเนินเรื่องราวได้ละมุนสุดๆแนะนำเลยจ้าเรื่องที่ 9 เรื่องทุกชาติภพกระดูกงดงามภาคอดีตปี 2021 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกย้อนยุคการเมือง ไป๋ลู่รับบทเป็นชุยสืออีประกบคู่กับเหรินเจียหลุนรับบทโจเซิงเฉิน บอกเล่าเรื่องราวของชุยสืออีนางเอกว่าที่พระชายาขององค์รัชทายาทตระกูลชุยของนางเอกนั้นได้ส่งนางเอกมาเป็นศิษย์ที่จวนอ๋องน้อยหนานเฉินพระเอกแม่ทัพผู้ห้าวหาญพร้อมกับพี่ชายนางเอกตกหลุมรักพระเอกตั้งแต่แรกเห็นด้วยความใกล้ชิดทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาขึ้นโดยไม่รู้ตัวแต่ด้วยที่พระเอกได้สาบานไว้ว่าจะไม่แต่งงานและมีบุตรส่วนนางเอกนั้นก็เป็นคู่มั่นและต้องแต่งงานกับองค์รัชทายาทแล้วเส้นทางความรักของทั้งคู่นั้นจะลงเอยยังไงต้องไปติดตามดูกันเอาเองนะคะเรื่องที่ 10 เรื่องทุกชาติภพกระดูกงดงามภาคปัจจุบันในปี 2021 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าไป๋ลู่รับบทเป็นสืออีประกบคู่กับเหรินเจียหลุนรับบทโจเซิงเฉินจากความรักที่ยิ่งใหญ่ในภาคอดีตพระนางกลับมาพบกันอีกครั้งเรื่องราวเริ่มต้นจากสืออีนักพากย์เสียงมากฝีมือได้เจอกับโจเซิงเฉินศาสตราจารย์วิชาเคมีที่กลับมาจากต่างประเทศทั้งสองต่างรู้สึกว่าต่างคนต่างเคยพบเจอกันมาก่อนหลังจากนั้นโชคชะตาก็ทำให้พระเอกได้พบกับนางเอกอีกครั้งที่เมืองซีอานและได้สานสัมพันธ์รักกันความรักสุดแสนหวานก็ได้เริ่มต้นขึ้นฟินเกือบทุก EP ก็ว่าได้พระเอกก็คลั่งรักมากขึ้นเรื่อยๆฟินสุดๆเพื่อนๆไปตามดูกันได้เลยจ้าเรื่องที่ 11 นะคะเรื่องเกียรติยศนายตำรวจในปี 2022 เป็นซีรีส์แนวมิตรภาพดราม่าแอคชั่นนะคะเรื่องนี้ได้นักแสดงนำอย่างจางรั่วหยุนรับบทเป็นหลี่ต้าเหวยไป๋ลู่รับบทเป็นเซี่ยเจียสุยไคเฉิงรับบทเป็นหยางซูบอกเล่าเรื่องราวชีวิตและการทำงานของตำรวจระดับรากหญ้าที่ต้องต่อสู้กับอาชญากรรมเพื่อปกป้องความปลอดภัยของประชาชนสอดแทรกด้วยความสัมพันธ์ของครอบครัวของตำรวจฝึกหัดผ่านตัวละครหลักอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ4คนที่เพิ่งเข้ามาประจำการณสถานีตำรวจเดียวกันหลี่ต้าเวยเซี่ยเจียหยางซู่และเจ้าจื้อเหวยแค่4นักแสดงหลักก็น่าติดตามแล้วอย่าลืมไปติดตามรับชมกันให้ได้เลยนะคะเรื่องที่ 12 เรื่องจันทราอัสดงในปี 2023 เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีเทพเซียนดราม่าไป๋ลู่รับบทหลีซูซูประกบคู่กับหลัวหวินซีรับบทเป็นฐานไถจิ้นบอกเล่าเรื่องราวของหลีซูซูนางเอกเทพธิดาที่ใช้คันช่องสองอดีตย้อนเวลากลับไป 500 ปีที่แล้วเพื่อหยุดยั้งการก่อกำเนิดของจอมมารด้วยการกำจัดกระดูกชั่วร้ายของฐานไถจิ้นพระเอกซึ่งตอนนั้นราชามารเป็นเพียงมนุษย์ที่อ่อนแอโดยนางเอกเข้าสถิตในร่างของเย่ซีอู้ภรรยาของพระเอกในโลกมนุษย์ที่มีนิสัยโหดร้ายนางเอกได้พบเจอกับเรื่องราวความทุกข์ทรมานแสนสาหัสของพระเอกต้องหักห้ามความรู้สึกไม่ให้สงสารพระเอกและคิดแผนการทำลายกระดูกมารสลับกับความรู้สึกหวั่นไหว ความรักได้เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆจนท้ายที่สุดการมาทำภารกิจนี้เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหารักต่างเผ่ารักต้องห้ามจนต้องพลัดพรากจากกันแบบเจ็บปวดเรื่องนี้พระนางแสดงได้เข้าลึกถึงทุกอารมณ์การแสดงแบบไร้ที่ติถึงจะดราม่าแต่มีความฟินแทรก costume จัดเต็มมากๆเสื้อผ้าหน้าผมเลิศอลังการสุด CG ก็อลังการไม่แพ้กับชุดเลยนะคะต้องไปดูห้ามพลาดเลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าเรื่องที่13เรื่องเล่ห์รักวังคุนหนิงในปี 2023 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกประวัติศาสตร์ดราม่าไป๋ลู่รับบทเป็นเจียงเสวียหนิงประกบคู่กับหนุ่มหล่อหน้าหวานจางหลิงเฮ่อรับบทเซี่ยเวยบอกเล่าเรื่องราวของนางเอกเจียงเสวียหนิงสตรีที่ปรารถนาอยากจะขึ้นมามีอำนาจสูงสุดในชีวิตก็คือการได้เป็นฮองเฮาขององค์จักรพรรดิในชีวิตนี้เพื่ออำนาจแล้วนางเอกยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมาแม้ต้องเหยียบย่ำและเหยียดหยามผู้อื่นสุดท้ายนางเอกก็ได้ขึ้นเป็นฮองเฮาสมใจนางเอกได้เป็นนายหญิงแห่งตำหนักคุนหนิงได้ไม่นานหลังจากนั้นในวังกลับเกิดการก่อกบฏซึ่งนำโดยเซี่ยเวยนางเอกถูกจับเป็นตัวประกันโดยกลุ่มกบฏสุดท้ายนางเอกได้รับชะตากรรมที่ไม่ต่างจากผู้อื่นหลังจากที่ตายไปนางเอกได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในวัย 18 ซึ่งเป็นช่วงชีวิตก่อนที่นางเอกจะได้เข้าไปอยู่ในวังเป็นโอกาสที่นางเอกจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองแต่เหมือนโชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้งสุดท้ายแล้วนางเอกก็ถูกส่งตัวเข้าไปในวังอยู่ดีแถมยังต้องไปพัวพันกับพระเอกผู้ที่เธอเกลียดที่สุดอีกครั้งเรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงต้องรอติดตามรับชมกันนะคะเรื่องที่14เรื่อง OnlyForLove นะคะในปี 2023 เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกปัจจุบันไป๋ลู่รับบทเจิ้งซูอี้ประกบคู่กับหวังเฮอตี้รับบทสือเยี่ยนบอกเล่าเรื่องราวความรักระหว่างประธานหนุ่มสุดหล่อสือเยี่ยนพระเอกซึ่งเป็นถึงประธานบริษัทกับนักข่าวสาวนามเจิ้งซูอี้นางเอกนักข่าวสายงานด้านการเงินนางเอกพยายามจะสัมภาษณ์พระเอกเพื่อให้ได้ลงข่าวหน้าหนึ่งหลายต่อหลายครั้งจนสุดท้ายพระเอกยอมสัมภาษณ์พิเศษกับนางเอกทั้งสองก็สร้างความประทับใจให้กันและกันและพระเอกได้พบว่าความคิดเห็นของนางเอกมักจะตรงกับความคิดเห็นของเขาเองเสมอทั้งคู่จึงถูกดึงดูดเข้าหากันผ่านการแลกเปลี่ยนทางความคิดและความท้าทายที่ได้ทำงานร่วมกันและในที่สุดก็ก่อเกิดเป็นความรักครบแล้วนะคะสำหรับ 14 ผลงานของไป๋ลู่ที่แอดหมูรวบรวมมาให้ได้ชมกันใครที่ชื่นชอบไป๋ลู่อย่าลืมไปตามเก็บกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีจ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง muwanloveseries หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า